เดี๋ยวขออนุญาตดูแผลคุณลุงแป๊บนึงนะคะเออจะได้ไปเตรียมอุปกรณ์เออจะได้รู้ว่าจะต้องเย็บหรือไม่เย็บ ถ้าเกิดว่าจะต้องเย็บแผลคุณลุงอ่า อะไรนะยินยอมไหมคะ คุณลุงว่าได้ได้ ก็ก็ประเมินนะคะอ่าถ้าดูด้วยตาคร่าวๆก็ดูประมาณกี่เซนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณเจ็ดเซนได้นะคะ แผลคุณลุงเนี่ยยาวประมาณเจ็ดเซนนะคะ แต่ถ้าลึกไม่มี probe สมมติมี probe เราก็ใช้วิธีแหย่ไปก็ได้ แต่ถ้าจะมาจับโทษที ต้องใส่ถุงมือ sterile ก่อนไอ้ถุงมือ dispose ก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูแผล เนาะอ่าลึกแค่ ศูนย์จุดห้า เราเราดูแล้วเนาะเราเราแบบแหย่พุบอ่าถ้าแผลยาวเจ็ดเซนลึก ศูนย์จุดห้า แล้วมันยังมีเลือดซึมออกมาเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอ่ามันไม่ใช่หลอดเลือดแดงใหญ่ เพราะว่าเลือดมันไหลซึมแบบปกติไม่ได้ไหลแบบพุ่ง อันนี้มันจำเป็นจะต้องเย็บแผลนะคะ คุณลุงคุณลุงยินยอมไหมคะเพราะว่าถ้าเย็บแผลเนี่ยมันจะช่วยให้แผล หายเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการหยุดเลือดก่อน เป็นการห้ามเลือด เพราะตอนนี้ถ้าไม่เย็บเลือดมันก็มีโอกาสที่จะซึมออกมาเรื่อยๆนะคะ คุณลุง เพราะฉะนั้นเราจะต้องห้ามเลือดไว้ก่อน แล้วอีกอย่างการเย็บแผลนะคะ มันก็จะได้ช่วยทำความสะอาดนะคะ ช่วยฆ่าเชื้อลดการติดเชื้อ แล้วก็ทำให้แผลมันติดผิวหนังมันติดได้เร็วขึ้นนะคะ คุณลุงอ่ะคุณลุงตกลงคุณลุงให้เย็บแผลใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวคุณลุงนอนพักสักครู่นะคะเอ่อช่วงนี้เราก็ปิดแผลอะไรไว้ก่อนเนาะเออไม่ใช่ปล่อยให้มันไหลซึมเรื่อยๆ คือ ก็เอาก๊อซอะไรปิดไว้ก่อน เดี๋ยวหนูขออนุญาตไปเตรียมเครื่องมือก่อนนะคะ เราก็ไปนะคะ ก่อนเตรียมเครื่องมือ ล้างมือ นะคะเออถ้าไม่มีแอลกอฮอล์เจลนะคะ แต่จริงๆ ถ้าเกิดทำหัตถการที่ใช้ sterile technique อย่างนี้แนะนำให้ล้างที่อ่างล้างมือมีน้ำยาก็เจ็ดขั้นตอนนะคะอ่าเนาะเจ็ดขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ ให้เคลียร์นะ อ่า เหมือนเดิมนะคะ ทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมดเจ็ดขั้นตอนนะคะมือล้างนะคะ ล้างมือเสร็จแล้วเปิดเซต เช็คนะคะ ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่มันอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมันจะต้องมีวัน expire เช็ค expire ไม่ expire เช็คถ้าอย่างนี้ถือว่าผ่านการนึ่งหรือยัง
ยัง
เขาไม่ขึ้นขีดสีดำถูกไหมคะ แต่จริงๆ หนูต้องดูเนาะเอออันดับแรกก็คือดูว่ามันขึ้นขีดสีดำคือแสดงว่ามันนึ่งฆ่าเชื้อมาแล้ว วันหมดอายุยังไม่หมด ถ้าพบว่าอันนี้หมด เก็บ เอาอันใหม่นะคะอ่าตอนนี้เราเปิดปกติได้อยู่นะคะ ทีนี้ต้องใช้ transfer forceps นะคะเราก็ต้องเบิก เตรียมอุปกรณ์นะคะให้เรียบร้อย ที่เป็นข้างในจะหล่น ให้มัน เราใช้งานสะดวกนะคะ ผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางเราจะเอาวางไว้ข้างๆก่อน จ้ะ นะคะในเซตก็จะมีถ้วยใส่น้ำยา สองใบก็คือเอาวางเอาสำลีก๊อซไว้ข้างนอกก่อนนะคะมีถ้วยใส่น้ำยาสองใบใบหนึ่งใส่
ตัว normal
normal saline นะคะอ่า ใส่ไปเลยก็ได้นะคะ
นี่ค่ะใช้ normal นี่ค่ะ
แล้วก็อีกใบหนึ่งใส่
โพวิดีน
โพวิดีนนะคะ อ่าสมมุติเป็นโพวิดีนนะสมมุติ เพราะอย่าเอาโพวิดีนมาใส่จริงๆนะเดี๋ยวไปเช็ดที่หุ่นแล้วมันจะเช็ดออกยากนะสมมุติไป อ่านะคะใส่โพวิดีนเรียบร้อยแล้วอ่ะเช็คอุปกรณ์ข้างในมีอะไรอีกบ้าง กรรไกรตัดไหมนะคะอ่าถ้ากรรไกรตัดไหมเห็นไหมคะมันจะเป็นลักษณะปลายเรียวแหลม อ่ามันจะมีแบบตรงอันนี้คือชนิดตรงนะคะมันจะมีอีกแบบหนึ่งปลายเรียวแหลมเหมือนกันแต่เป็นแบบโค้งใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะก็ดูลักษณะของแผลนะถ้ามันเป็นแผลบริเวณใหญ่ๆอาจจะใช้อันใหญ่ก็ได้เพราะมันมีหลายหลายไซส์หลายขนาดนะคะถ้ามันเล็กเกินจะเอาอันเล็กกว่านี้ก็มีนะคะ อ่า อ่าเราสามารถเลือกได้เนาะ จริงๆถ้าในเซตอ่ะมันจะมีแค่คล้ายๆเซต ทำแผลธรรมดาไอ้กรรไกรตัดไหมเนี่ยบางครั้งเราอาจจะต้องเติมจากข้างนอกนะคะ forceps มีอ่า non-tooth ไม่มีเขี้ยว อันนี้ฟอนอ่า forceps มีเขี้ยวนะคะ ส่วนตัวนี้คือ needle holder คีมจับเข็มนะคะจะคล้ายๆกันหน้าตาจะคล้ายกับ artery clamp แต่ความแตกต่างก็คือ artery clamp จะไม่มีล็อกตรงนี้ค่ะ มันจะไม่มีมันจะเป็นตัวซี่ฟันยาวมาจนถึงตรงนี้มีแค่ตัวคั่น ขอบตรงนี้แต่อันนี้มันจะมีคั่นตรงนี้ด้วย เห็นไหมคะเป็นขีดที่คั่นไว้นะคะมันจะต่างกับตรงนี้เพราะมันจะต้องใช้ล็อกเข็มเนาะ มันจะคล้ายๆกันส่วนใหญ่ needle holder จะไม่มีแบบโค้งจะเป็นแบบตรงอย่างเดียวแต่ artery clamp เนี่ยจะมีทั้งโค้งและตรงนะคะ จะ ถ้า เข็มนะคะ เข็มอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันจะดูยากนิดนึง เข็มเย็บแผลมันจะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ เขาเรียกว่า circle นะ มันจะมี ขนาด เศษหนึ่งส่วนสอง circle สามส่วนสี่ circle ก็คือถ้าหนึ่งส่วนสองก็คือวงกลมใหญ่อะมันจะได้แค่ครึ่ง ถ้าสามส่วนสองมันก็จะเล็กลงมา อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดูตามขนาดของแผลเนาะ เหมือน ศูนย์จุดห้า เซนเราตักจากขอบแผล แผลมันไม่ได้กว้างมากเหมือนแผลสวยๆแบบนี้ค่ะ เราเอาอันเล็กๆ สามส่วนสอง circle อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องเติมจากข้างนอก ถ้าการเย็บ skin เย็บผิวหนัง เราใช้เข็ม cutting cutting ก็คือเนี้ยค่ะ มันจะเป็นบากรอยคมอ่ะ มันจะเป็นคมเข้าไปมันคมมีดอ่ะนะคะ ไว้ตัดหรือตัดผ่านผิวหนังได้ง่าย แต่ถ้ามันไม่มีแบบเหมือนรอยบากสามเหลี่ยมขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีแบบคมๆอ่ะ เห็นไหมคะ มันเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปเนาะ แต่ถ้าเป็นเข็มราวที่เป็นเข็มกลมอ่ะ มันจะไม่มีรอยบาก มันจะกลมเท่ากันหมดเหมือนกับตัวท้ายเข็มอะค่ะ อันนั้นไว้เย็บ muscle ข้างในนะ หรือเย็บชั้นไขมันที่มันขาดเยอะนะคะ ตัวนี้อาจจะต้องเติมจากข้างนอก เพราะว่าที่เขาไม่ใส่ข้างในเซตเนื่องจากบางทีแผลไม่รู้ขนาดไหนนะคะ เราต้องเลือกก่อนจากข้างนอก ทีนี้พอมีตัวนี้แล้วนะคะ อุปกรณ์หลักๆที่อยู่ในเซต มีผ้าสี่เหลี่ยมเจาะกลางครบแล้ว เราจะต้องเติมอุปกรณ์ข้างนอกเข้าไปนะคะ เติมอะไรเข้าไปบ้าง อย่างน้อยได้ล่ะนะคะ ถ้าอย่างนี้ ถ้าเข็มอย่างนี้ค่ะ แสดงว่าเราสามารถเติมได้เรื่อยๆ เติมได้ เติมตัวใหม่อะค่ะ อ่า แต่ถ้าติด ถ้าเป็นเข็มที่มันติดได้มาแล้ว ที่มันเป็นสำเร็จรูปอย่างเช่นไนลอนนะคะ พวก อ่า ที่มันเป็นไหมไนลอน หรือแคทกัดติด ติดมาแล้วเนี่ย ได้แค่ไหนหมดแค่ไหนแค่นั้น เราต้องเปลี่ยน ต้อง ต้องเปิดซองใหม่เพิ่ม แต่อันนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนเข็ม ได้หมดเราเติมได้นะคะ แต่จริงๆได้ที่ถูกต้อง อันนี้ยังไม่ผ่านการนึ่งนะ จริงๆเขาต้องห่อ เป็นห่อเหมือนห่อกระดาษนะคะ เรามาแกะใส่ มันต้องนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะ ได้ตัวนี้ แต่ว่านี่ด้วย ด้วยการที่เราใช้ซ้อมฝึกนะคะ เราไม่จำเป็นต้องนึ่งก็ได้เนาะ แต่ถ้าไปหยิบที่โรงพยาบาลนะคะ ถ้ามันนี้มันจะเป็นซองคล้ายๆกับ ไม่มีตัวอย่างไนลอนเนาะ เขาก็จะซีลเหมือน เหมือนซองไนลอน เหมือนซองเครื่องมืออย่างเงี้ยค่ะ มันจะอยู่ในอย่างเงี้ยได้ แล้วก็สามารถฉีกซองแกะใส่ได้เลยเนาะ สมมุติว่าอันนี้อยู่ในซองนะคะ กรรไกรไม่มี อันนี้ อันนี้ อันนี้ครูแค่สาธิตนะ จริงๆอ่ะต้องเอาจากที่มัน sterile นะคะ อาหารนี้ก็ นี่แมวเล่นออกของใหม่เลยหรอกของที่เราใช้แล้วไม่มีหรอก เนี่ยค่ะ เหมือนได้เย็บผ้านั่นแหละ ไหมหรือซิ้วดำนะคะ ก็ดูว่าเราจะใช้ยาวแค่ไหนล่ะ แผลเราเรากะเอานะคะอ่าสมมุติเรามีกรรไกรข้างนอก ไม่ใช่กรรไกรข้างนอก จริงๆเราต้องเติมจากไอ้ที่มันซีลเนาะ สมมุตินะ สมมุติ สมมุติว่านี้มันซีลมาแล้ว แล้วมันใส่ห่อมาแล้วนะคะ อ่า ถ้าสมมุติว่าเราใช้ไม่พอนะคะ เราอาจจะต้องแกะห่อใหม่ โดยให้คนที่เป็นเซอร์นั่นแหละ ไม่ใช่เราไปฉีก แต่ถ้าเราอยู่คนเดียว เหมือนเวรบ่ายเวรดึก เราต้องเย็บอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เราก็ต้องถอดถุงมือแล้วก็ไปเติมเอง เพราะฉะนั้นถ้าการอยู่คนเดียว เราก็ต้องคำนวณให้ดีๆว่าทำไงที่เราไม่ต้องถอดถุงมือบ่อยครั้ง แล้วมาใส่ถุงมือบ่อยครั้งนะ อ่ะมีได้แล้ว ต่อไปต้องมีอุปกรณ์สำหรับฉีดยาชาแน่นอนนะคะ อ่า เหมือนแผลอย่างเงี้ย ว่าใช้สักสามซีซีก็ได้ เนาะ หรือห้าซีซีก็ได้แล้วแต่คุณใส่สามซีซี needle เบอร์สิบแปดสำหรับดอยานะคะ เบอร์ยี่สิบสี่แผลมาลักษณะยาว ต้องใช้เข็มยาวสักนิ้วครึ่งนะ ถ้านิ้วหนึ่งเนี่ยเราปักไม่ถึงสุดขอบอีกด้านหนึ่งอ่ะ เราก็ต้องกลายเป็นว่าต้องไปปักอีกข้างหนึ่งเพื่อให้ยาชามันครอบคลุมนะคะ เลือกเข็มยาวไว้ก่อน ถ้าแผลยาวๆอย่างนี้ถ้าแผลนิดเดียวก็ใช้เข็มอ่าเบอร์ยี่สิบสี่นิ้วเดียวได้นะคะ อ่ายาชานะคะ เตรียมให้เรียบร้อย กระปุกสำลีแอลกอฮอล์ อันนี้จริงๆต้องมีด้วย โอ้ น่าจะเยอะด้วยสิ ตัวนี้เราไม่ได้ใส่ในเซ็ตเนาะ แต่ทุกครั้งถ้ามันรอยเปิดอยู่แล้วถูกไหมคะ ต่อให้ไม่เปิด เราเปิดอันใหม่เราก็ต้องเช็ดจุกทุกครั้งก่อนที่เราจะดูดยาออกมานะคะ ครบหรือยัง อ่า เต็มถุงมือ เตรียมพลาสเตอร์ให้เรียบร้อย ถ้าอยู่คนเดียวเราฉีกไปเลย เดี๋ยวไม่มีใครฉีกให้นะคะ เปื่อยหมดหรือยังเนี่ยนานๆ หาให้ดีหาไม่เจอ อ่า เตรียมถุงมือนะคะ แล้วแต่ขนาดนะ ใครใส่ขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ อะไรไม่เกี่ยวข้องเราเอาออก อันนี้เราไว้ได้เผื่อเราต้องเติมเพิ่มนะคะ
ได้ไหมเนี่ย
ป้า
อะไรอีกมีอะไรอีก
ไม่แบบ
ถุงมือครอบคลุมแล้วฉีดยาชา อะไรนะคะ
ไปด้วย
อาจจะไปด้วยก็ได้เผื่อเอาไว้เสิร์ฟนะคะ ทีนี้ ครบแล้วใช่ไหมคะ เราปิดเซตเนาะปิด เพื่อที่จะเอา เซตนะคะไปที่เตียงคนไข้ นะคะถ้ามีที่ตั้งก็เอาที่ตั้งไปเลย นะคะ ถ้าไม่มีเรามีถาดรองอยู่แล้วแต่ถ้าเราเซตมาเราไม่ใช้ถาดรองอันนี้เวลา พวกเข็ม หรืออะไรที่มันไปลอยเปื้อนสิ่งคัดหลั่งแล้วเรามาวางบนผ้ามันก็มีโอกาสซึมลงที่เตียงแล้วเชื้อโรคมันจะกลับมาได้เพราะฉะนั้นต้องมีถาดรองทุกครั้งนะคะถ้าใครถนัดแบบ จะเอามาถาดมาวางที่นี่ก็ได้นะคะถังขยะติดเชื้อที่จะทิ้งออกมาให้เรียบร้อยนะคะถ้าไม่มีชามรูปไตใส่ถุงขยะนะคะ แล้วแต่น้องใครถนัดซ้ายขวาก็เข้าให้ถูกทาง เอามาเสร็จก่อนจะมาใส่ถุงมือเป็นไงคะไปล้างมือตอนนี้เราเตรียมเสร็จแล้วเราก็ต้องไปล้างมืออีกครั้งก่อนที่เราจะเริ่มลงมือเย็บแผลนะคะเจ็ดขั้นตอนเหมือนเดิมเนาะ ก็ล้างที่อ่างเจ็ดขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ แปะไว้เลยค่ะ สักสี่ชิ้นก็ได้ดูตามความยาวของแขน นะคะ ไม่มีกรรไกรใช่ไหมล่ะฉีกเอาเลย แล้วเดี๋ยว วันสอบช่วยเช็คให้ครูด้วยนะคะแต่ละคนแต่ละกลุ่มช่วยเช็คให้ครูด้วยว่ามันมีอุปกรณ์ครบไหมแล้วก็ไปเบิกเพิ่มได้เลยนะคะ พี่แมวน่าจะลืมหลายอย่างช่วงนี้ นะคะสมมติเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลุงคะคุณลุงพร้อมไหมคะเดี๋ยวหนูจะเย็บแผลให้นะคะแต่ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกังวลเพราะว่าระหว่างเย็บเนี่ย จะไม่เจ็บเนื่องจากเดี๋ยวเราจะฉีดยาชาให้ถ้าฉีดยาชานี้คุณลุง ยินยอมไหมคะ ถ้ายินยอมคุณลุงเคยแพ้ยาชาอะไรหรือเปล่าคะ ไม่ทราบเหมือนกันอ่าแล้วคุณลุงเคยถอนฟันหรือเปล่าคะเคยถอนฟันไหมอ๋อเคยถอนฟันแล้วตอนฉีดยาชาเนี่ยเขาต้องฉีดยาชาด้วยใช่ไหมใช่ครับเออ ถ้าฉีดยาชาตอนนั้นคุณลุงมีอาการเหมือน ใจสั่นหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกหรือว่า มีลิ้นแข็ง พูดไม่ได้พูดไม่ชัดมีไหมคะไม่มีอ่ะ ค่ะงั้นแสดงว่าคุณลุงน่าจะไม่มีประวัติการแพ้นะคะเดี๋ยวจะฉีดยาชาให้ระหว่างเย็บเนี่ยจะไม่เจ็บมันจะชาอาจจะเจ็บตอนที่ฉีดยาชานิดนึงนะคะคุณลุงแต่ระหว่างฉีดถ้าเกิดว่าเย็บไปเนี่ยเอ้ยระหว่างเย็บแผลถ้าเกิดว่าคุณลุงมีอาการเจ็บให้คุณลุงบอกได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มทำการเย็บแผลนะคะ แต่ถ้าเตียงมันแคบเกินไปก็ควรเอาเมโยหรือเอา รถเข็นใส่อุปกรณ์ไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวใครเป็นเซอร์ เสิร์ฟยาชาให้หน่อย ทีนี้กรณีมี cer มีคนช่วยมีพยาบาลอยู่ด้วยนะคะ สามารถเป็น cer ให้แต่ถ้าเราอยู่อนามัยเล็กๆ ต้องเย็บคนเดียว ยาชาใครจะเป็นคนถือให้เราล่ะ ไม่มีคุณลุงได้ไหม ไม่ต้องนะคะ คุณลุงนอนเฉยๆอ่า
มีสามสิบหนึ่ง
เราจะต้อง นะคะ ฉีดใส่โดยใช้ sterile technique นะคะคืออาจจะต้องใส่ถุงมือ sterile แล้วก็
คือสอง กูซื้อ กูซื้ออาจารย์ นะ
ดูดตั้งแต่แรกข้างหนึ่งใส่ข้างหนึ่งไม่ใส่นะคะ คือเหมือนกับสมมติเราใส่เลขข้างหนึ่งเราสามารถปาดแล้วเราเช็ดแล้วก็
กูซื้ออาจารย์
เรา ดึงเข็มอะไรที่
เออไปศูนย์
แล้วก็ดูดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้เลยได้เลยนะคะ
มันมันเกี่ยวนี่
ถ้าเกิดไม่มี cer เนาะ ขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะคุณลุง
คืออะไร
ทีนี้นะคะในเรื่องของการเย็บแผลเนาะหรือทำหัตถการนะที่ต้องใช้ sterile technique นะคะอ่าก็จำเป็นต้องใช้ sterile technique นะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าการที่ถ้าเราไม่ใช้ sterile technique เนี่ย เกิดเชื้อโรคจากเราไป นะคะเรานำเชื้อโรคไปให้คนไข้จากมือเราเนี่ยกลายเป็นว่าแผลแทนที่จะไม่ติดเชื้อติดเชื้อเพราะว่า ตัวเราเองนะคะ พกแป้งมาด้วยนะคะวันสอบ ใช้ไม่ใช่ จะได้แบบเออเวลาเอาไปใช้ใหม่เพราะเดี๋ยวพอพวกเราใช้แล้วเหงื่อมันจะออกแล้วทีเนี้ยมันจะติดกันเป็นพืช เรียบร้อยนะคะ อ่าทีนี้ของผู้ช่วยผู้ช่วยสดยาชาให้หน่อยนะคะ มันหลายรอบแล้วไง อย่างนี้คอนทามิเนตไม่ได้ใช่ไหม ล้างให้เรียบร้อยอันนี้มันไม่เต็มปริมาณหรอกนะยังไม่สนไม่เอา ยังไม่อยากจะใส่ด้วยซ้ำว่าเดี๋ยวน้ำมันเข้าไปอยู่ข้างใน นะคะ ไม่สอนแล้วนะ เรื่องการเอาเข็มใส่กลับเข้าปอกไม่เอามือนะคะ ไม่อยาก ให้นักเรียนเขียนรายงานอุบัติการบ่อยๆค่ะ ใส่ตั้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สมมุติแผลนี้เป็นแผลที่ไม่ได้สกปรกมากนะคะ แล้วก็มีดบาดมาไม่เกินหกชั่วโมง เราสามารถเย็บได้ มันไม่ได้สกปรกเยอะนะคะ แต่ถ้ามันสกปรกนิดหน่อยเล็กน้อยนะคะ เป็นถุงขยะ หนูแกะถุงน้ำเกลือแล้วเอาถุงน้ำเกลือมาทำเป็นถุงขยะ นะคะ ถ้าสมมุติว่าแผลมันเออมีเลือดซึมอะไรเล็กน้อยเราอยากจะทำความสะอาดนะคะ ได้อยู่นะคะ เราก็ทำความสะอาดไปก่อนนะคะ เช็ดมันไม่ได้ลึกมากนะคะ อาจจะแบบ กดให้มันลงไปที่ใต้แผลเนาะ ผิวหนังจริงๆมันกดได้นะคะ เออเช็ดมันสักหน่อยนิดนึง อ่า สักสองสามรอบนะคะ อ่าอันนี้อันนี้คือทำความสะอาดก่อนยังไม่เพ้นฆ่าเชื้อทีเนาะสมมติว่าเออ นิดหน่อยแผลมันอาจจะมีเศษผลไม้เพราะปอกผลไม้อยู่ <laughs> แล้วบังเอิญมีดมันเออนะคะ อ่าเสร็จแล้ว
โอวีดี
เพ้นฆ่าเชื้อบริเวณรอบผิวหนังนะคะ สมมติอันนี้เป็นโพวิดีนนะคะ เวลาฆ่าเชื้อเราปักตรงกลางวนออกข้างนอกนะคะ อ่าเนี้ย วนออกไป ให้เยอะที่สุด ยิ่งเคสนี้มือเขาสัมผัสอยู่กับเตียง เราก็เพ้นไปถึงขอบขอบข้างเลยนะคะ เออ เนาะ อ่าพอแล้วยังเอาอีกรอบก็ได้ <laughs> นะคะ ดูที่ว่าให้มันแน่ใจว่ามันเออไม่อินเฟกจากเราแน่นอน เพ้นไปเลย กว้างๆที่นิ้วก็ได้นะคะ อ่า ปูผ้าก่อนนะอย่าเพิ่งฉีดยาชาเพ้นเรียบร้อยแล้วหนูหนูช่วยเอาถุงขยะวางไว้เพราะเดี๋ยวปูผ้าแล้วมันจะมากัดนะคะ ผ้าจริงๆมันก็มีหลายขนาดนะแต่ของเรานี่มันตัดมันใหญ่มาก นี่เหมาะสำหรับบนท้องบนผิวหนังร่างกายเนาะ นิดนึง
อ๋อแผลแผล
แผลอยู่มือ
ฮะ
แผลที่มือ
แผลด้านล่างค่ะอาจารย์
รู้แล้ว เดี๋ยวมันจะมาทับไอ้นี้อุปกรณ์ครูไงครูถึงบอกว่าบางทีอ่ะพอมันไม่มีพื้นที่เราต้องใช้ไอ้เนี่ยมีอยู่เออเอา
ใช่ใช่
มันจะเกะกะ แผลอยู่ที่มือจ้ะ อ่าถ้ามันเป็นรูโบอย่างนี้ทำไง พับนะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบให้คือยังไงก็ได้ไม่ให้มันแบบพื้นอันเนี้ยเห็นตรงที่พื้นจากเชื้อโรคนะคะ มันไม่ต้องนั้นก็ได้อ่ะเดี๋ยวค่อยมาจัดให้มันสวยงามแต่เราอาจจะต้องพับผ้าถ้าเกิดเราเจอผ้าที่มันผืนใหญ่เกินไปนะคะให้มันโผล่เฉพาะบริเวณที่เราจะเย็บอย่าให้มันเห็นเป็นพื้นให้มันปิดให้มิดชิดอะค่ะ พอผ้าใหญ่มันก็จะอย่างเงี้ย ดันมีขนาดเดียวมาหมดเลยเย็บ จะนิดนึง อ่า นะคะ อ่าเดี๋ยวจะฉีดยาชาให้นะคะคุณลุงคุณลุงกลัวไหมคะถามด้วยนะกลัวกลัวกลัวคุณลุงหลับตาก็ได้นะคะแต่ยังไงก็ต้องฉีดนะคะอ่าเราเพ้นยาแล้วนะเราอย่าลืมนะเราเพ้นโพวิดีนเรียบร้อยแล้วตอนนี้ฆ่าเชื้อได้แล้วนะคะเอากดหัวเข็ม อ่าตอนฉีดอาจจะเจ็บนิดนึงนะคะคุณลุงแต่จะเบามือให้นะคะ อ่าแล้วแต่ใครถนัดข้างไหนจะปักจากข้างไหนก่อนก็ได้ได้หมดนะคะแต่วิธีการปักนะคะ อ่าถ้าจะให้แค่จิ้มไปครั้งเดียวไม่ต้องถอดเข็มมาจิ้มหลายรอบนะ นะคะ เราดูเนาะเราอาจจะเลยขอบแผลเนี่ยขอบสิ้นสุดของแผลมานิดนึง นะคะ ด้านบากนะจิ้มลงไปนิดนึง แล้วก็ นี่ค่ะ
อ๋อ
ดันเข้าไป ให้อยู่เนี่ยด้านข้างด้านข้างของผิวหนัง อ่าผิวหนังคนมันจะไม่ยากอย่างนี้เนาะ <laughs> อ่า เข้าไปปักขนาน นะคะเออปักขนานเนาะ อันนี้เห็นไหมคะปลายเข็มอยู่ตรงไหนหนูว่าไม่ถึงใช่ไหม ถ้าไม่ถึงเนี่ยเห็นไหม ยาวสักเราเราทาบดูก่อนก็ได้อ่าน่าจะอยู่แค่นี้แสดงว่าอย่างเงี้ยเข็มต่อให้ยาวนิ้วครึ่งแล้วมันก็บล็อกไม่ถึงทางโน้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องโดนปักข้างโน้นอีกนิดนึงเพื่อเพิ่มนะคะแต่ข้างนี้เราจะให้ปักทางนี้ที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  ถ้ามันครอบไม่ครอบคลุมเงี้ยเราอาจจะปักแค่สองครั้งสองครั้งครั้งแรกคือ นะคะด้านนี้ขนานไป นะคะคุณลุง เจ็บมากบอกได้นะคะอ่า เนาะ ดูดออกมาเทส เข้าในหลอดเลือดหรือเปล่ามีเลือดตามมาหรือเปล่าถ้ามีถอนออกปักใหม่ เจ็บใหม่นะคะคุณลุง <laughs> นะถ้าไม่มีอ่า ดันยาเข้าไปนิดนึงก่อน อ่าดันไปสัก ศูนย์จุดห้า ซีซี หรือหนึ่ง ซีซี ก่อนแล้วก็หยุดไว้ก่อน เป็นยังไงบ้างคะคุณลุงยังเจ็บ มากไหมเออยังมีเวียนหัวมีอะไรไหมชวนคุยอะค่ะเออถ้าเกิดว่าเขาแพ้ยาชาเป็นไงจะพูดบางทีเริ่มลิ้นแข็งพูดไม่ชัดออแอพูดไม่เหมือนเดิมอะพูดไม่เหมือนตอนที่คุยกับเราแรกๆอย่างเงี้ยแสดงว่ามีอาการแพ้หรือมีแน่นหน้าอกมีหายใจขัดไหมคะหรือใจสั่นอะไรมีไหมถ้ามีถอนเข็มออกนะคะแสดงว่าแพ้ยาไม่ได้แต่ถ้าไม่มีโอเคงั้นก็ค่อยๆพูดไปนะคะถอยเข็มมาเรื่อยๆถอยเข็มมาเรื่อยๆอ่านะอย่าให้เข็มมันหลุดนะคะปักไปข้างนู้นไปข้างอีกข้างเนื้อค่ะด้านตรงข้ามอ่าเหมือนเดิมเทสอ่าแต่คนนี้เราเทสแล้วเมื่อกี้ไม่น่าจะแพ้เราก็ค่อยถอยถอยถอยมาถอยถอยพร้อมกับพุทยาไปเรื่อยๆนะคะอ่าครั้งนี้ถอยเข็มได้มาปักข้างนี้เหลืออีกนิดนึงนะคะอีกทีนึงนะคะคุณลุงข้างนี้ก็ได้อ่าเหลืออีกนิดนึงไม่ต้องถึงนู้นก็ได้เนาะแต่ถ้ายามันเหลือเยอะก็ไม่เป็นไรเลยไปหน่อยก็ได้พูดไว้เยอะๆจะได้ชานานๆนะคะเอออ่าถอยถอยไปแล้วก็นะคะนะเปลี่ยนเข็มไปทางฝั่งนู้นนะคะแต่ว่าต้องให้ขนาดเนาะกันนะคะอ่าจนหมดอันนี้หมดพอดีอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะคุณลุงช่วงนี้มีเจ็บหน้าอกมีใจสั่นมีหายใจติดขัดเวียนหัวอะไรตรงไหนไหมคะเออเราก็รอสักแป๊บชวนคุยไปเรื่อยๆเป็นไงคะคุณลุงมากับใครคะวันนี้ก็ชวนคุยอะไรคุยไปเรื่อยเนาะเออตอนระหว่างคุยก็แอบพอดูเวลาแล้วเนาะแอบเอาฟอเซปคุยไม่ให้คุณลุงรู้ตัวน่ะไม่งั้นถ้าเขาเห็นเขาก็จะบอกว่าเจ็บเพราะเขาเห็นเราหยิกเขาอยู่ไงเออเจ็บไหมคะคุณลุงยังเจ็บแผลไหมไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้วลูกไม่เจ็บโอ้งั้นเดี๋ยวหนูจะเย็บเลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะระหว่างเย็บถ้าเจ็บบอกได้นะคะอ่าทีนี้เรา